เจ้าโคอาล่าตัวน้อยกรีดร้องอยู่ใต้ต้นไม้ เหมือนกำลังต้องการความช่วยเหลือ เมื่อเห็นมนุษย์กำลังถ่ายวิดีโออยู่ เจ้าโคอาล่าจึงเข้าไปหามนุษย์ มันหยุดลงและยื่นมือไปแตะขาชายหนุ่ม มันส่งสายตาวิงวอนไปที่เขา แต่ชายหนุ่มไม่เข้าใจสิ่งที่โคอาล่าน้อยพยายามสื่อสาร เขาคิดว่าเจ้าโคอาล่าเข้ามาหาเพราะอยากเล่นด้วย เขาเลยใช้มือลูบหัวเจ้าโคอาล่า เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มไม่เข้าใจสิ่งที่สื่อสารออกไป เจ้าโคอาล่าก็เดินจากไปด้วยความผิดหวัง ทันใดนั้นแฟนสาวของชายหนุ่มได้ยื่นน้ำให้เจ้าโคอาล่า แต่มันก็แค่มองดูเฉยๆ และเดินออกไป เจ้าโคอาล่ายังไม่ละความพยายาม มันกลับมาหาชายหนุ่มอีกครั้ง และคว้ามือชายหนุ่มไว้ ในตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว ว่าโคอาล่าเข้ามาหาเขาเพราะต้องการความช่วยเหลือ หลังจากนั้นชายหนุ่มก็เดินตามเจ้าโคอาล่าไป เมื่อเห็นชายหนุ่มตามมาเจ้าโคอาล่าก็เร่งฝีเท้านำทางเขาไป หลังจากผ่านไป10 กว่านาที ก็พบแม่ของเจ้าโคอาล่าน้อยติดอยู่ในตาข่าย ปรากฏว่าเจ้าโคอาล่าน้อยต้องการให้ชายหนุ่มมาช่วยเหลือแม่ ชายหนุ่มเริ่มใช้กรรไกรตัดตาข่าย แม่โคอาล่าเมื่อรู้ว่ามนุษย์มาเพื่อช่วยเหลือตนเอง ก็ก้มหัวลงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี สิ่งที่ไม่น่าเชื่อคือมันเอามือไปจับชายหนุ่ม เหมือนกำลังแสดงความขอบคุณ เห็นความฉลาดของมันแล้ว เขาอดไม่ได้ที่จะลูบหัวปลอบใจมัน และเขาก็ค่อยๆตัดเชือกอย่างเบามือ เพราะกังวลว่าจะทำให้แม่โคอาล่าเจ็บ เขาระมัดระวังทุกครั้งที่ตัดเชือก หลังจากเวลาผ่านไป10 นาที แม่โคอาล่าก็หลุดออกมาจากตาข่าย หลังจากนั้นมันก็วิ่งเข้าไปหาลูกอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มกลัวว่าแม่ลูกโคอาล่าเดินไปตามถนนจะเป็นอันตราย เขาเลยตัดสินใจตามไปส่งพวกมันกลับบ้าน ในตอนนี้เจ้าโคอาล่าน้อยกอดแม่ไว้อย่างแน่น แม่โคอาล่าให้ลูกขี่หลังและค่อยๆเดินอย่างระมัดระวัง ความรักของสัตว์เป็นความรักที่บริสุทธิ์ แม่พยายามเลี้ยงลูกอย่างดีที่สุด แม้ว่าจะต้องลำบากเพียงใด เมื่อแม่ตกอยู่ในอันตราย ลูกก็พยายามออกมาดิ้นรนขอความช่วยเหลือ เพื่อช่วยแม่เจ้าโคอาล่าน้อยต้องใช้ความกล้าอย่างมากเข้ามาหามนุษย์ หลังจากชายหนุ่มเดินมาส่งเป็นเวลา10 กว่านาที แม่โคอาล่าก็หยุดลงและหันมองชายหนุ่ม เหมือนกำลังบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง แล้วส่งสายตาขอบคุณมนุษย์ที่แสนใจดีคนนี้ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามช่อง AD กันด้วยนะครับ